โอเคก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผม GT1 Channel ครับ เราก็จะมาเปิดแพ็ค European Clubs Guardians ครับนำทัพมาด้วยปาโรมาดินี แล้วก็ลียองตูลาม ซาบิอารองโซมากับสกิลพิเศษสองตัวครับ เราก็จะมาลุ้นกันครับ เราจะมาทำคอนเทนต์ครับ ไอ ดี ละสองร้อยทองครับ มาลุ้นกันว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ ผมสุ่มไปหนึ่งครั้งแล้วมันไม่ออกนะครับ เป็นครั้งที่สองมาลุ้นกันว่า ไอ ดี นี้มันจะได้หรือเปล่านะฮะ โอ้ย หลังคาเทามาแบบนี้ไม่มีลุ้นนะครับ ไอ ดี ที่สองกันเลยนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ สุ่ม สองร้อยทองเหมือนเดิมครับ ร้อยทองแรกไปก่อนครับ ไอ ดี ที่สองครับ มาลุ้นกันว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ เฮ้ย มีแสงว่ะ มีลุ้นเปล่าเนี่ย สีม่วงกับสีฟ้า มาดูข้างในว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ เป็นสีหลอก โอ้โห บ้าเอ้ย ไม่ได้ครับ โอ้โห มาลุ้นกันต่อไปนะฮะ ไอดีที่สองกับสองร้อยทอง มาลุ้นกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะ ว่ามันจะได้หรือเปล่าไอดีนี้ โอ้ย หลังคาเทามาแบบนี้ก็หมดสิทธิ์ครับ ไม่ได้อยู่ดีครับ ไปไอดีที่สามกันเลยนะครับ สองร้อยทองสุดดีสุดเดิมนะ มาลุ้นกันว่ามันจะได้หรือเปล่าครับไอดีนี้ ว่ามันจะออก มันจะแตกหรือเปล่าครับ มาลุ้นกันนะฮะ ว่ามันจะได้หรือเปล่า เฮ้ย มีลุ้นเปล่า ไอดีนี้ มีลุ้นเปล่า โอ้ย ไม่มีลุ้นนะครับ ไปไอดีที่สี่กันเลยนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ สองร้อยทองเหมือนเดิมครับว่ามันจะได้หรือเปล่า มันจะแตกหรือเปล่านะ มาลุ้นข้างในนะว่ามันจะแตกหรือเปล่า โอ้โห หลังคาเทามาแบบนี้ ไม่มีลุ้นนะฮะ ข้างในก็ไม่เปลี่ยนแสงซะด้วย เอาละครับ ไอดีที่สี่ของเรานะครับ ว่ามันจะแตกหรือเปล่านะฮะ มาลุ้นกันนะ ว่ามันจะมีแสงหรือเปล่า มาลุ้นกันนะ ไอดีที่สี่ โอ้โห ก็ยังไม่มาอยู่ครับ ไป ไอดีที่ห้าเลยนะครับ มาลุ้นกัน ไอดีนี้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะ สองร้อยทองสุดดีสุดเดิมครับ มาลุ้นกันว่ามันจะได้หรือเปล่า ไอดีนี้ โอ้ ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับ ไป ไอดีที่หกกันเลยนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ สูตรของเราก็ cancel สี่ครั้งแล้วก็กดสี่วิครับ สูตรนี้ผมทำประจำแล้วมันได้นะ เฮ้ย มีลุ้นเปล่าวะ โอ้โห เป็นสีม่วงกับสีรุ้งมาอีกแล้วครับ มันจะหลอกหรือเปล่าเนี่ย มันจะได้หรือเปล่า ข้างในมันลุ้นข้างใน โอ้โห ไม่มีลุ้นละ แบบนี้ ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะฮะ แล้วก็ก็สุ่มอีกหนึ่งร้อยทองเป็นสองร้อยทองแล้วครับ ไอดีที่หกของเรา ว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ ไอดีนี้ มาลุ้นกันนะ โอ้ ไม่ได้แล้วครับ ไป ไอดีที่เจ็ดกันเลยนะ ว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ ไอดีนี้ครับ มาลุ้นว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ ไอดีที่เจ็ดนะฮะ ว่ามันจะได้หรือเปล่า ผมสุ่มหนึ่งร้อยทองไปก่อนเลยนะครับ โอ้โห ได้เสย โอ้โห สุดยอดบอกเลย โอ้โห ได้เสยนะครับไอดีนี้ มาลุ้นกันว่ามันตัวไหนครับ ลียองตูลาม โอ้โห ตัวดีนะบอกเลยตัวนี้ โคตรผิวเลย โอ้โห ลียองตูลาม มากับสกิลพิเศษ ฟอร์เทส สกิลดักบอลนะครับ ดีจัดบอกเลย ลียองตูลามครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ